หลายคนถามว่าการเลือกตั้งรอบหน้าหรือครั้งต่อไปเนี่ยยังมีสวมาเลือกร่วมกับสส อยู่หรือเปล่าจะเกิดเหตุการณ์จะตั้งรัฐบาลไม่ได้เพราะติดล็อกสวอะไรแบบนี้ไหมไม่มีแล้วนะครับรอบหน้าเนี่ยจะเป็นสสอย่างเดียว และเราก็ไม่แน่ใจนะว่าจะใช้รัฐธรรมนูญฉบับไหนในการเลือกตั้งแต่โดยปกติแล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทย แล้วก็รัฐบาลชุดนี้เนี่ยเขากำลังจะมีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่กันเกิดขึ้นนะครับโดยที่ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยหากร่างเสร็จตามธรรมเนียมแล้วร่างเสร็จปุ๊บต้องยุบสภาแล้วเลือกตั้งเราใช้รัฐธรรมนูญที่ร่างใหม่เนี่ยในการเลือกเลยทีนี้เนี่ยสวหากใช้รัฐธรรมนูญปีหกสิบเดิม ก็ไม่มีสวมาร่วมเลือกนายกรัฐมนตรีเพราะบทเฉพาะกาลเนี่ยมันหมดไปแล้วนะครับห้าปีแปลว่าครั้งนี้เป็นการเลือก นายกรัฐมนตรีของสวครั้งสุดท้ายแล้วและสวเนี่ยก็จะหมดอายุในพฤษภาปีหน้าหลังจากพฤษภาปีหน้าเนี่ยก็จะมีการเลือกสวใหม่แหละแต่บทบาทของสวก็ จะไม่มีส่วนมาเลือกนายกแล้วก็จะเป็นในเรื่องของการผ่านกฎหมายร่วมของรัฐสภา ทีนี้เนี่ย การที่พรรคเพื่อไทยแล้วก็รัฐบาลชุดนี้เนี่ยเขามีแนวคิดในการเลือกเอ่อในการจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ภาคประชาชนเนี่ย ก็ต้องมีการทำประชามติตามที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านบอกเอาไว้นะครับว่าให้มีการทำประชามติถามความเห็นจากพี่น้องประชาชนก่อนแล้วพอทำเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้อง ทำประชามติอีกรอบนึงรอบนึงเนี่ยอย่างที่ผมเคยพูดไว้ว่าถ้ายึดจากงบประมาณในการใช้ในการเลือกตั้งเนี่ยพอกันนะครับก็ประมาณ หกพัน ล้านบาท ห้าพัน กว่าล้านเนี่ย หกพัน ก็ทำหลายรอบก็สูญเสียงบประมาณพอสมควรเลยแหละทีนี้เนี่ยก็ต้องมาดูอีกว่าไอ้การเลือกตั้งสสรเนี่ยถ้าทำก็ต้องทำทั้งประเทศเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีงบประมาณในการใช้จ่ายเนี่ยค่อนข้างมากครับแต่ถามว่าคุ้มค่าไหมกับ รัฐธรรมนูญที่จะมาจากพี่น้องประชาชนก็ ไม่มีอะไรคุ้มไปกว่า ระบอบประชาธิปไตยที่มันถูกต้องตามหลักตามเกณฑ์และอำนาจ ประชาชนก็เป็นผู้เขียนเองครับ